ไม่ยิงเหรอเอาเราอย่างนี้ยังไง
รอดไอวอลหรือเปล่า เหมือนว่าไอวอล
แล้วมาเรียบร้อยใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก
โดน
เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีมที่เข้าแน่ๆสำหรับผมตอนนี้เซเวียไดโวเอ็มอาร์ดีลอง mg วิสดอม อีโวตนี่คือทีมที่เข้าชัวร์อยู่แล้ว ห้า ทีมเพราะฉะนั้นกองเชียร์เนี่ยสบายใจได้เลยครับส่วนพื้นที่อันดับหกเนี่ย S อ่า เอฟ ดับเบิลยู Sport ปิ่นโตเกมมิ่งเนี่ยผมว่าสองทีมเนี่ยไม่ทีมใดก็ทีมหนึ่งแน่นอนครับอ่ะโอเคครับเกมสามเริ่มครับ
ที่สามเนี่ยแมตช์ที่ยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ครับผมยังอยู่ในแผนที่ Purgatory หรือว่าแดนชำระบาปนั่นเองฮะ
อีกสองเกมครับทุกคนครับอีกสองเกมนะอีกสองเกมนะฮะ
เห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมครับยี่สิบสามทับยี่สิบสี่
เออ
หลังจากจบเกมนี้เกมถัดไปจะเป็นเกมสุดท้ายที่ท่านผู้ชมจะได้ทราบแล้วครับว่าอีกหกทีมจากกลุ่มนี้จะได้เข้าสู่รอบถัดไปมีทีมอะไรบ้างครับผม
ใช่แล้ว ครับผม
ใช่แล้วนั่นเองครับผมหลังจากที่เมื่อวานนะเรารู้ไปแล้วนะสำหรับกรุ๊ป A ครับผมวันนี้ก็มาลุ้นกรุ๊ป
ครับ
B กันต่อฮะบอกเลยว่าสัปดาห์นี้นี่เดือดจริงๆฮะ
ใช่ครับผมเดือดกันทุกสัปดาห์ครับระหว่างที่ชมอยู่ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ทางหน้าของลิงก์ถ่ายทอดสดชวนเพื่อนเข้ามาดูกันเยอะๆครับกับการแข่งขันดีๆอย่างนี้ครับ
ซองควงได้พร้อมกันวันที่เก้าหมายถึงเปิดขายวันที่เก้าเลยครับซองควง
ใช่แล้วนั่นเองครับผมก็อย่าลืมไปกดไลค์ทางด้านของแฟนเพจ Facebook ด้วยนะกดไลค์กดติดตามเอาไว้ครับผม
อ่
ครับ
ทางช่องทาง
า
ผม
YouTube ก็อย่าลืมเหมือนกันนะกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดการแข่งขันมัน
วิสตอมสู้ๆครับผม ให้กำลังใจทีมนายนะครับ
มันแบบนี้นะ
วิสตอมน่าจะลอยลำเลยครับวิสตอมน่าจะลอย
โหต้องมีแบบมันมัน
เออ
ลำละน่าจะเข้าไปละ
ด้วยนะ
มันมันต้องเติม S นะฮะโอ้โหแล้วลงมาตรงนี้สองตีเดือดอย่างนี้ครับผม
มันเอา วิสตอมครับเจอกับทางด้านของ
โอ้โหเป็นตีตัวเต็งทั้งคู่เลยฮะถ้าฉะจะตัดกันในต้นเกมแล้วเรียบร้อยครับบูมก๊อตครับโดนยิงน็อกดาวน์ไปก่อนนะจะเกิด first blood หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหจากวิสตอมปีเตอร์นั่นเองฮะนี้
เซเวียครับ โอ้แล้วนี่ครับวิสตอมได้บุมก้อนครับผม เอาเลย ครับโอ้มาถึงก็มาแล้ว first blood ได้ครับ เอาเลยครับเซเวียครับต้องถอนมาก่อนครับ
โอ้โหยิงแล้วซ้ำมุมก๊อตอย่างรวดเร็วอย่างนี้ครับผมเซเวียจะ
โอ้โหมาถึงงัดแล้วเหรอ
ได้หรือเปล่าครับ
เกินไปบางทีอ่ะให้ตั้งตัวหน่อยครับ
เป็นทีมที่ลงมาถ้าในจังหวะ timing เดียวกันแล้วลงมาพร้อมๆกันส่วนใหญ่เซเวียจะเป็นทีมที่
อันนี้เกมสามครับอันนี้เกมที่สามฮะ เกมหน้าเกมสุดท้ายครับผม
ทำได้ดีกว่าตลอดนะแต่เปิดมาตรงนี้ครับผมวิสดอมครับสามารถที่จะจัดการเซเวียไปได้หนึ่งคนครับ
เออ ใช่แล้วนั่นเองครับผมแล้วแพทริกตรงนี้โอ้โหสเปรย์ไปทางด้านหน้าแต่ว่าเหมือนจะยังไม่โดนใครฮะ
โอ้ได้แล้วแยกย้ายครับ
โอ้โหเซเวียคือเซเวียเหมือนเดิมครับ
ได้แล้วแยกย้ายได้แล้วแยกย้ายครับ
อืม
ถึงจะโดนตัดไปหนึ่งแต่เหมือนก็อยากได้กลับคืนมาเหมือนกันนะไม่รู้ว่า
นี่ครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้จะถอยหรือเปล่าครับเพราะว่าเพื่อนที่เหลือนี่ไปแล้วครับ
ข้างบนเป็นเดเทดครับผม
ไปแล้วตอนนี้ก็จะกระจายแยกย้ายกันไปฟาร์มก่อนนะ
วันนี้ปล่อยหน่อยครับพี่โมวันนี้พี่โมอ่าปวดท้องครับ
ทีมที่ดูจะหายหายไปสำหรับสัปดาห์นี้ก็เดเทคเกมมิ่งนะ
ท้องเสียนางกินมะม่วงครับทำมะม่วงจานใหญ่เลย
ที่ดูจบไปค่อนข้างที่จะไวในหลายๆเกมครับ
ทำยำทำตำอะไรก็ไม่รู้ของนาง
ใช่แล้วครับผมก็มาลุ้นกันนะว่าในเกมนี้และเกมหน้าจะเป็นยังไงกันนะ
เรียบร้อยครับ ตั้งแต่เอา คือเอาไปด้วยอ่ะตอนผมไปเตะบอลอ่ะ เออเอาไปกินในสนามบอลไง
นี่ครับอี โว e-Sport ครับผม
ตอนผมไปออกกำลังกาย
สัปดาห์นี้นี่ได้เกือบเกือบมาแล้วนะสำหรับเกม
ผม ไปไปออกกำลังกายกับหลานนะบางคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยกักตัวไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
มาครับแล้วตรงนี้ตัดมานอนน้อย ยูลักกี้ครับฝ่ายยิงมาได้เหมือนกันแล้วจะโดนเทกลับคืนมาหรือเปล่าต้องกลางไอ้วอลไปก่อนหนึ่งทีแล้วเอ็กช็อตล่วงลงไปแล้วครับจากทางด้านของดี
ครับผมนะ กับหลานกับหลานฮะกับหลาน เอาแล้วนอนน้อยล้มครับเอ็กช็อต
แอล เอ็มจี
แล้วอันลักกี้อันลัก
สาคูครับ
แล้วครับผมโอ้โหนี่ฮะมีตายไปหนึ่งน็อกไปหนึ่งครับผมตอนนี้
กี้ เอาเลยครับโอ้โหลอง
ดีแอล เอ็มจี
mg เหลือสองคนเฉยเลย
เหลือสองคนนะ สาคูจะว่ายังไงครับผมจะซ้ำศพหรือว่าจะยิง
สองคนเฉยเลยแล้วอันลักกี้ครับ
ที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนนะเนี่ยยิงไปอะแล้วโดนด้านข้างมาเหมือนกันตอนนี้จะล่วงหรือเปล่าเหลือแค่สาม
อุ้ยแล้วซ้ายยิงมาซ้ายยิงมา อุ้ยเราโอ้โหเอาแล้วคุณผู้ชมนอนน้อยครับ
เรียบร้อยล่วงไปสาคูโดนเก็บอย่างนิ่มๆตรงนี้ โอ้โหปิดโคราชครับผม
ดีลอง mg เหลือคนเดียวครับผมตอนนี้ครับ
ได้หนึ่งคิวครับตอนนี้
ดีลอง
บอกเลยครับว่าเป็นพระเอกเลยครับช็อตนี้ครับจังหวะฉีกออกมาแล้วได้ยิงฟรีตรงนั้นถ้าเก็บสาวคูไปไม่ได้โอกาสที่จะเสียยูลักกี้และเอ็กช็อตมีสูงมากครับแล้วยังทุบทันด้วยครับดู
mg เหลือคนเดียวครับอันดับสามของเราสั่นคลอนหรือเปล่า
โอ้โหเลือดเหลือแค่ติ่งเดียวเท่านั้นนะเพื่อปล่อยทิ้งไว้อีกแค่หนึ่งวินาทีนี่ผมว่าน่า
เลือดครับ
เอาสรุปนี่คือรอดหมดใช่
จะไปแล้ว
ตรงนั้นถ้าเป็นคนละลากมะม่วงนะครับ
ไหมเนี่ย
โอ้โหลากมะม่วงเลยนะ
เออสรุปคือรอดหมดแล้วนี่ครับ
ยังทุบได้ทันอยู่ครับบอกว่าทำได้ดีครับตรงนี้ครับตัดมาดี
เหลือเจมนะคนเดียวครับ
แอล เอ็มจี ครับเสียไปถึงสามในช่วงต้น
โอ้โห
แป๊บเดียวเท่านั้นที่ผมนะเสียไปสามครับ
เกมครับลำบาก สวนเลยครับ
ใช่แล้วนั่นเองครับผมเรียกว่าพลาดไปเยอะพอสมควรนะทำให้
เซเวียครับผม พี่อยู่จังหวัดนครพนมครับนครพนมแล้วโอ้โหตรงนี้ครับ
เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะตอนนี้ต้องเล่นเอาคะแนนอันดับอย่างเดียวแล้วฮะไปบู๊ใครนี่
ปิ่นโตเกมมิ่งครับ เจอหรือเปล่าถ้าเจอนี่ได้ฟรีแล้วนะได้คิวฟรีแล้วนะ
น่าจะไม่คุ้มนะคุณต้า
ใช่ครับผม
นอนน้อยแต่นอนนะนะครับผมนะ
ด้านของปิ่นโตเกมมิ่งตรงนี้ก็
นี่ครับจอห์นจีนาย
ยังฟาร์มได้สะดวกสบายอยู่ฮะยังไม่มีคะแนนคิวอะไรทั้งสิ้นครับผมแต่ของก็
ชื่อเท่มากเลยนะผมชอบมาก จอห์นจีนาย นะครับผมนะ ดูของจองกันดิ
ค่อนข้างจะ full นิดนึงนะ
สำหรับตอนนี้นี่ถ้าลองดูที่คะแนน
นะครับ อ่า CGGG คนละสายครับคนละสายครับเข้ารอบไปแล้วครับเข้ารอบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ที่ได้มาเนี่ยผมว่า สามทีมที่น่าจะเต็งๆเข้าก็น่าจะเป็นทางด้านของ
จบอันดับหกพอดีเลย
top three ของเราแหละเซเวียไดโวแล้วก็ดี
นะครับผมนะ ไหนนะบอกน้องนี่ว่าเป็นยังไงบ้าง
เอ็ม จี เลยกล้าที่จะเล่น
ใช่แล้วครับ
อืม
หลายๆอย่างด้วยนะ
บอกน้องนี่ว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการปะทะ
เป็นรอย
เป็นร่อยคือ
แผนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
เหนื่อย
ใช่ครับผมก็
เหนื่อยเพราะว่า
เข้าห้องน้ำหลายรอบ
อาจจะเป็น วิธีการเล่นใหม่ๆของเขานะฮะผม
นั่นแหละครับ บอกอีสานให้ฟังแน่
โซทูเคของเราครับผมแล้วตรงนี้วง
หลังกลับเหรอ
อุ้ยโทษ
มาแล้ว
หลังกลับเหรอ
นี่
เอามา
นี่คือวงที่
ใครมารับอ่ะ
ต้องการเลย
ใช่ฮะวง
พี่เล็กเหรอ
ข้ามสองเกาะอย่างนี้แหละสามด้วย
อย่างนี้ โอ้โห นี่คือทิ้งติ่งเกาะที่สามมาหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช้คำว่า สองจุดแปด แล้วกัน
สองจุดแปดเลย
อะไรคือสองจุดแปดวะ
อ่ะมันยังไม่สามดีไง
เออใช่ฮะตรงนี้ครับผมนักแข่งบอกว่าปวดหัวเลยตรงนี้เล่นยากมากๆฮะ
อีโวสโดนลุมคนนี้บอก นี่ครับอีโวสครับ
ยิ่งรอดูวงท้ายๆครับผมว่า
แต่ลอยลำแล้วล่ะอีโวสอ่ะไม่ต้องแบบอะไรมากมายผมคิดว่าลอยลำแล้ว
ว่าจะไปจบตรงไหนนะยิ่งถ้าวง ท้ายสุดเนี่ยมันไปจบทางด้านของอ่าริมริมน้ำนี่น่าจะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ
คือ ถ้าเกิดว่าแบบ นั่นแหละครับถ้าแบบชิวๆนะคือเล่นชิวๆคือว่าผมคิดว่าน่าจะเข้าชัวร์ๆละ
ใช่ครับบ้านตรงบริเวณทางด้านของริมชายหาดตรงนั้นน่ะที่มัน
อืม
เพราะแต้มเนี่ยห่างกันกับอันดับเจ็ดอันดับแปดค่อนข้างเยอะครับสามสิบกว่าแต้มอย่างเงี้ย
ข้ามได้ใช่ครับเป็นจุดที่ทุกคนจะเข้าไปพุ่งชนตรงนั้นแน่นอนครับ
มันไม่ทันครับจริงๆ
เรียกว่าเป็นจุดเดือดได้เลยนะตรงนั้น
ถ้าไม่แชมป์ไม่แบบอันดับดีๆไม่คิวเยอะไม่ทันอยู่แล้วครับ
ดี เอ็มจี Confirm ของเราครับตอนนี้เริ่มที่จะวิ่งเข้ามาหา position ที่ต้องการแล้วครับตัดมาตรงนี้มี EVOS eSport อยู่ครับแล้วเหมือนจะเห็นแล้วด้วย
อีโวสติดหนึ่งในหกไหมตอนนี้อันดับที่ห้าครับอีโวสครับติดครับผม ผมคิดว่าเข้าชัวร์ๆแล้วกองเชียร์อีโวสสบายใจได้ครับ
ใช่ฮะ
ผม confirm ไปเลย
เรียกว่าเห็นกันแล้วว่าตอนนี้ EVOS ครับผมเริ่มหาที่ซุ่มกันแล้วฮะ
เข้าชัวร์ๆครับ
คิว ซี นี่
มีแอบแอบด้วยนะมีแอบแอบด้วยนะคิวซีอ่ะไรซ์ด็อกครับ
ยังไม่เข้าแบบ ไม่ได้จะเข้าประตูนะ
และ minimap ครับดูดีๆครับจะมีคนเนียนตรงนี้หรือเปล่า
ไรซ์ด็อกครับผมยิงหรือเปล่าครับไรซ์ด็อกแล้วยิงเลยครับ
บอกเลยว่าไม่เนียนจ้านี่ฮะมียิงเปิดไปแล้วครับผมเอาแต่กลายเป็นทางด้านของทอยครับล่วงไปแทนซะงั้นนะนี่
เรานี่ครับเอาล้มครับแสนดีสวนครับ เฮ้ย แสนดีสวนทีเดียวครับเอาแล้วตรงนี้ครับคุณผู้ชม
โอ้ดีดีสวนก็ไปแล้วแล้วนั่นเด็กหลงก็ล่วงเหมือนกันนะเรียกว่าแลกกันเทรดไปหนึ่งหนึ่งนะ
แลกแลกครับ คนละคนคนละคนเดียวกัน
เอาแล้วครับตรงนี้ครับตัดมาคิวซีขึ้นมาเป็นทางด้านของพี่โน้ตจากไดโวบอกขึ้นมาได้เหมือนกันแล้วตรงนี้ลักครับไปยิงสเปรย์เก็บมาได้
คนละคนไปครับ อ๋อแล้วชุบได้ครับผมนะ ไรซ์ด็อกเรียบร้อยเอาครับ ถึงเวลา counter attack ครับผมนะสำหรับ EVOS ครับ
หนึ่งคนแล้วกำจัดทิ้งไปเลยครับ
โอ้โหหายไปแล้วอะตอนนี้ EVOS นี่หายไปคนหนึ่งก็สถานการณ์ลำบากแล้วซีนอนกำลังจะล่วงหรือเปล่าเลือดลดหายไปไวมากครับตะกี้
แล้วยังไงครับผมโดนยิงมาเกือบเกือบ เกือบครับ
ต้องพันยากันก่อนครับผมเล่นความแม่นจังหวะปะทะครับ
หน้าพี่โมดูซีดจังครับนั่นแหละครับพี่โมเข้าห้องน้ำสามสี่รอบแล้ว
คุณเคิดดีหรือเปล่าว่าจะมาสู้กับอีโวครับผม
ท้องเสียท้องเสีย CGG เข้ารอบเลยครับเข้ารอบเลยฮะ
เออใช่แล้วนี่ถ้าเข้ามาแน่นอนว่าโดนดักครับผมแล้วดูใน minimap ครับผมเหมือนมีมือที่สามเข้ามาแจมอีกต่างหากอะ
เอาวิสตอมน็อกพันโลได้ครับ <laughs> นู่นครับขับรถมาแล้วสโลทูเคครับ
ตอนนี้ทางด้านอีโวสนี่สถานการณ์ลำบากแล้วเขาขับรถมากันเป็นตี้แล้วลุมยิงจากบนนี้เลยครับผมหนูแดงฮะ
เป็นสโลทูเค ครับ เฮ้ยแล้วอย่างนี้โดนลุมแล้วเนี่ยอีโวสเนี่ย
สาดสเปรย์เข้าไปฮะโอ้โหไม่แน่ใจว่าโดนใครบ้างหรือเปล่านะเดโดครับล่วงไปแล้วฮะตอนนี้
อย่างนี้โดนลุมครับ แล้วนี่ครับสโลทูเคสวนครับโดนสวนไปกันเอา
โอ้โหแล้วเก็บไปได้ด้วยฮะ
เฮ้ย
เอาแล้วครับสวนกลับมาได้เหมือนกันครับตรงนี้ครับแต่ทางด้านของ
สี่อยู่ดีๆไม่ชอบครับตอนนี้เหลือสองคนครับ
Slow ทู เค เหมือนจะยังชุบได้อยู่นะจาก position ตรงนี้ครับ
ใช่ครับผมมันมีเนินต่ำอยู่นั่นเองฮะ
แล้วเหมือนมีคนขับรถมาชาร์จคนหนึ่งนะสำหรับโซทูเคครับ
ทำให้เพื่อนสามารถไปชุบได้ครับผม
ส่วนดีลองนี่ล้มไปเลยครับตายไปแล้วครับผม
สมกับเป็นกรุ๊ปปีจริงๆครับลงมาไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับยิงกันอย่างเดียวครับ
โอ้ย โอ้โหเจ็บๆไปฮะสีนอนจังหวะตะกี้และออยครับผม
แล้วนี่ครับคิวซีเอา คิวซีโอ้โหแสนดีเอาจัด
ล่วงอีกหนึ่งรอบหนึ่งฮะ
กลายเป็นการมาครั้งที่สองของออยเลยครับเพื่อนที่เหลือน่าจะไปช่วยไม่ได้แล้วหรือเปล่าครับ
จัดวันนี้ เอาจัดจัดครับ
โอ้โหนี่ฮะบูเทียสครับไม่กล้าออกไปเลยตรงนี้มีชาบูดักอยู่ครับผมตอนนี้สามตีนี่ลุมคอนกันอยู่ฮะทางด้านชาบูครับพยายามสเปรย์ไปทางด้านหน้าด้านข้างก็มีฮะ
แต่สโลทูเคเอาแล้วสวนเอาสวยเลยครับ แสนดีครับต้องให้เพื่อนมาเคลียร์ตัวนี้เลยครับต้องให้เพื่อนมาเคลียร์ตัวนี้ไม่งั้นโดนยิงฟรีครับแล้วแสนดีโดนลุมครับ
เหมือนว่าตอนนี้นี่ออกไปนี่อาจจะตายได้ฮะ
โอ้แล้วแสนดีเหมือนจะไปแล้วครับทางด้านอีโวแล้วขับรถเข้ามาอย่าง
เรียบร้อย แล้วนี่ครับคิว
โอ้โหหนูแดงเข้าช้าอย่างนี้เก็บไปสองหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยเขาทำได้เก็บไปสองคิวอะตอนนี้รวมเป็นสามคิวแล้วจากหนูแดงคนเดียวอะ
ซีเฮ้ยโอ้ยชาร์จเลยเหรอโอ้โหแล้ว
เอาแล้วครับผมคิวลีเดอร์เด้งขึ้นมาแล้ว kill confirm ใช้จังหวะนี้โดยการที่จะสวนสโล
อีโวสจบอันดับที่สิบสองครับคุณผู้ชมครับเกมนี้
ทู เค ไปแล้วเหมือนจะเหลือคนเดียวเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหเรียกว่า shutdown ทันทีอะหนูแดง
ขับรถมาชาร์จเลยครับผมนะสำหรับโซ
แต่เหลือหมูแดงอยู่ตรงนี้ฮะเบียดกำลังหาอยู่อ้าวแต่เป็นทางด้านของบูโน่ครับผมเก็บไปฮะ
ทูเคครับ แล้วเรียบร้อยนี่ครับ ชาร์จเสร็จโดนเก็บไปอันดับที่สิบเอ็ดครับผม
จบ fight ไปครับผมอีโวสปอร์ตจบอันดับที่ สิบสอง ครับและสโล ทู เค จบอันดับที่สิบเอ็ด
โอ้โหคุณผู้ชม
ไปครับไม่รู้อะไรดลบันดาลใจให้สามทีมนี้มาพบกันตรงนี้โดยไม่ได้นัดหมาย
เออ
เออ
คุณคุณนะโอ้โหโอ้โหมาเจอวินเนอร์กลายเป็นทางด้านของคิวซี
ถ้างั้นขอบคุณห้าสิบดวงขอบคุณครับผมนะขอให้พี่โมหายไวๆนะคะน้องสาวคนสวยบอก
ฮะ ที่รอดนะเหลือรอดไปครับผมแต่ว่าเสียสมาชิกไปหนึ่งคนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณห้าสิบดวงนะครับขอบคุณครับ
คือคิวคอนเฟิร์มมาตอนแรกคือตั้งแต่อีโวแล้วครับจะเห็นได้ว่ามีหนึ่งคนที่ทิ้งเอาไว้ตรงนั้นแล้วเปิด
อยู่ลักกี้ครับไม่ใช่ลักกี้เอาโทษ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  ชอบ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 
fight กับอีโวก่อนในช่วงตอนแรกครับผม
คือ มันมันไอ้นี่ไงมันไม่โชคดีไงก็เลยเรียก unlucky
แล้วค่อยๆถอยออกมา เพราะว่าเห็นแล้วว่าทางด้านของสโลทูเคเนี่ยเข้ามาเสริมตรงนี้ครับให้สองตีนี้ปะทะกันไปก่อนแล้วค่อยมาบวกกันอีกหนึ่ง
เขาแบบโดนยิงตลอดไงก็เรียกว่า unlucky แปลว่าไม่โชคดีไง เออเขาชื่อว่ายูลักกี้ใช่ไหมโอเคโอเคขอโทษครับ
อ่าใช่ฮะ
รอบครับ
สูตรไหนนี่อีโวส
คือคอยสอดจากระยะไกลก่อนปล่อยเขายิงกันไป
โดนลุมเลยครับเมื่อกี้โดนลุมโดนลุมฮะ
ผมแต่ทางด้านนี้ธนาธรนะกับปิ่นโตแชมป์เกมแรกของเราอะ
มันแบบหน้าหลังอยู่ตรงกลางไงอีโวสเมื่อกี้
เอาแล้วครับปินโตเกมมิ่งของเราแชมป์เกมแรกมาเกมเมื่อสักครู่ไป
แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมว่าได้เข้ารอบไปช่วยแล้ว สบายใจได้ครับอีโวสครับ
จังหวะจะข้ามฟากมานะ
CGGG เข้ารอบไปแล้วครับตั้งแต่
แค่นั้นเอง
เออ
เมื่อวาน
โอ้โหจังหวะนี้เดียวเรียกว่าเป็นจังหวะนรกเลยดีกว่า
มีคนทายถูกว่าอีโวสจบอันดับสิบสองนะฮะ
ใช่ครับผมคนเดียวจากเดเทคเกมมิ่งถ้าจำกันได้ครับไปดักกันอยู่ตรงนั้น
เออ
ทำให้สามคนที่เหลือนี่หายไปอย่างรวดเร็วครับ
แล้วคือคุ้นๆไหมฮะอยู่ริมน้ำเหมือนกันด้วยนะ ตรงนี้ฮะ
เกมที่หนึ่งใครชนะครับปิ่นโตครับ
โอ้และเดจาวูหรือเปล่าแล้วยิงกันไปก่อนตรงนี้แล้วเปิดได้สวยครับสำหรับทางปิ่นโตเกมมิ่งเข่งครับ
เกมที่สองเป็นวิสดอมครับ
โอ้โหห่อศพลงไปนอนนะตอนนี้สเกาครับผมนะฮะพยายามที่จะส่องด้านบนอยู่ฮะสาดขึ้นไปเรื่อยๆฮะนะปิ่นโตฮะแล้วระเบิดย้อยมาอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าไปข้างในหรือเปล่านะแล้วย้อยไปอีกหนึ่งลูกหนึ่งฮะ
เข้าไหมอ่ะไม่เข้ามั้งมันหลบได้มันหลบได้มันมีมุมหลบเยอะครับ
จะโดนไหมฮะ ไม่โดนนะ เสียดายครับผมช็อตนี้ถ้ามีเอ็มเจ็ดสิบเก้ายิงอัดหลังคาเข้าไปนี่เก็บได้สองเลยนะ
มันมีมุมหลบค่อนข้างเยอะครับผมนะ
ใช่ครับปิ่นโตตอนนี้ครับยังไม่เสียผู้เล่นไปครับธนาธรก็ยังสามารถที่จะชุบขึ้นมาได้อยู่ครับ
คือปิ่นโตตอนนี้อันดับเจ็ดนะครับห่างสิบสองแต้มนะยังมีโอกาสครับผม
ใช่ครับผมแต่ภาวนาฮะอย่าให้มีระเบิดตกลงหัวแล้วกันนะเพราะว่าอยู่ใน
ยังถือว่ามีโอกาสสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งนะ
red zone ทั้งคู่ฮะสองทีมนี้
โอ้แล้วไอวอลน่าจะหมดแล้วด้วยครับคูก้าครับ
สำหรับใครที่เชียร์พี่จัสมินอะไรที่ผมนะเชียร์ปิโตเกมมิ่งเนี่ยยังมีโอกาสคุณผู้ชมแต้มห่างไม่เยอะแล้วอยู่ครบอย่างนี้มีโอกาสครับถึง
ใช่ฮะต้องหาฟาร์มกันเพิ่มฮะตอนนี้ แต่ว่าต้องรอดจากสถานการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับจะรอดไปยังไงครับ
จะโดนวิสลอม ล้อมตอนเนี้ย
หลบอยู่หลังต้นไม้ระยะประชิดตรงนี้เลยฮะนิวเยียพยายามที่จะ
แต่ก็ยังถือว่านะครับผมนะมี position ที่เล่นได้ครับ
snap มายิงอยู่ฮะ
สำหรับปิ่นโตนะครับผมนะ
ว่ายังไม่ได้นะ
โอ้บรรยากาศตอนนี้ตึงเครียดสุดๆครับ
<coughs>
โอ้
จะใส่ก็ไม่กล้าที่จะใส่กันสุดครับ
ใช่ฮะคูก้านี่ถ้าเกิดเขาถอยหนีออกมาจากต้นไม้ต้นนี้แน่นอนนะผมว่าน่าจะมีน็อกแน่นอนนะ
แล้ววิอันนี้เป็นทางด้านไม่ใช่วิสซอมนะขออภัยเป็น ที เอ็นที ฮะ ที เอ็นทีนะ
พยายามฉีกตำแหน่งแล้วตรงนี้ครับเพื่อให้ทางด้านของคูก้าฉลับออกมาให้ฝั่งตัวเองได้ยิงแล้วห่อศพแล้วเคาะกลับมาอย่างนี้เกือบจะน็อกเหมือนกันครับแล้วยิงคืนกลับมาได้ครับ
แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยห่อศพห่อศพ ห่อศพเกือบครับเกือบ เออแล้วล้มได้หนึ่งครับคุณผู้ชม
นี่ดัตนายล่วงไปแล้วฮะแต่น่าออสการ์ก็เกือบเหมือนกันนะนิวเยียขอฮิวเพื่อนแป๊บหนึ่งฮะ
เอาเลยครับปินโตครับน่าจะชุบได้ครับแต่น่าจะชุบได้แต่คือเข้าชาร์จไม่ได้ครับเพราะว่าตัว
ตอนนี้ทำได้แค่เปิดน็อกเท่านั้นครับทั้งสองทีมครับไม่สามารถจะซ้ำศพใครไปได้ครับ
ใช่แล้วนั่นเองครับโอ้โหตรงนี้นี่คือน่าจะโฮกันนานพอสมควรนะสองตีนี้มี
ขึ้นป้อมมันอยู่ฝั่งนู้นไง แล้วฝั่งนู้นมีสกอตกับเควินครับ
position ที่ดีกันคนละแบบนะ
ไม่ใช่เควินเคทแล้วอ่านชื่อผิดจังวะ
เป็น fight ที่ค่อนข้างจะยาวนานมากครับและยังไม่จบลงด้วยครับโอ้
เออ เควินเฉยเลย
my god โดนยิงเคาะไปหายไปไป
<laughs> เควินเฉยเลย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลือดตอนนี้ครับ
โอ้โหนี่ฮะสองทีมนี้ไม่มีใครเข้าชาร์จใครทั้งนั้นนะทางด้านของธนาธรไม่ ก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเข้าชาร์จนะว่าเขาทิ้งสองคนไว้บนหอคอยฮะคอยดักยิงได้ง่ายๆอย่างนี้
มันชาร์จไม่ได้ครับทุกคนมุมอย่างเงี้ยมันชาร์จไม่ได้เว้ยนี่ครับเขามีคนล็อกไงอย่างละสองคนเว้ย
กล้าไม่อยู่ตำแหน่งตรงนั้นอ่ะผมว่าธนาธรค่อนข้างจะ
เอา แล้วเดเทดครับ
แล้วตัดมาตรงนี้ครับ
โอ้โหสองตีนี้ฮะ
กับนอนน้อยครับผม
ยังไงฮะนอนน้อย เอาเอามีมียิงครับผมน่าจะเป็นชั้นสองหรือเปล่าวิ่งขึ้นไปอย่างนั้นนี่อาจารย์เอ๋ครับเดเทครับ
แล้วยังไงแล้วยังไงเอาแล้วล้มไงครับผม
โอ้โหและเอ็กช็อตครับลงไปนอนนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดเทดครับ
มีการไอ้บอกกันไว้ก่อนด้วยฮะนี่ฮะทางด้านของสกอตฮะรีบคานขึ้นไปไมสตาร์ยิงสาดเข้าไปฮะแล้วนั่นยูลักกี้ครับผมลงไปนอนนะด้วยระเบิดของตัวเองเฉยเลยครับเนี่ย
เสียอย่างละคนครับผม แล้วยังไงยังไงเอ็ม วีสี่สิบ
เอาเลยครับแล้วต่อเนื่องกันเลยครับวิ่งมาชั้นสองแล้วครับทางด้านของดอนน้อยแล้ว
โอ้โห นอนน้อยข้างบนครับเดเทดข้างล่างครับผม
เอ็มบอดของเราครับไปยิงเอาคืนมาได้เหมือนกัน trade กันไปหนึ่งต่อหนึ่งตอนนี้สำหรับทางด้านของเดเทคเกมมิ่งและก็นอนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เหมือนเป็นเดเทดงัดนะครับเหมือนเป็นเดเทดงัดนอนน้อยครับตอนนี้
โอ้โหอยู่ห่างกันแค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะฮะ เรียกว่าเดเทนี่ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเข้าชาร์จเลยฮะ ตอนนี้จำนวนคนนี่เหลือแค่สองคน
โอ้โหบัตรจะเดือดมันเดือดเฉยๆเลยนะบัตรจะเดือดอ่ะ
โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ครับเดเทครับเลือกที่จะไปซ้ำตัวที่น็อกอยู่ตรงนั้นครับผม
สามต่อสองโอ้โหแต่นอนน้อยได้มาสี่คิวนะคุณผู้ชม
ใช่
นอนน้อยได้มาสี่คิวเลยนะ
ทำให้เขามีโอกาสที่จะชุบเพื่อนและชนะไฟมีสูงเหมือนกันนะ
นี่ครับคนละมุมคนละฝั่งแล้วมีเนตมาก่อนโอ
ใช่แล้วฮะเอามีระเบิดหยอดมาเหมือนกั้นนะแต่ว่าติดคือประตูตรงนี้
ยเกือบเกือบ โอ้ย
ไม่โดนใครฮะโอ้โห
เอาละครับเราปาคืนเหมือนกัน
เนี่ย ปากลับไปเหมือนกันนะปามาปากลับไม่โกงฮะ
ปาคืนเหมือนกันครับ
เหลี่ยมยังไม่ได้
เออ
ตอนมัธยมบอกแล้วให้ตั้งใจเรียนเรื่องพีทาโกรัส projectile เนี่ยถ้าโอ้โหเรียนมานี่แม่นๆเข้าห้องเลย
ครับ
โอ้โห ถ้าเกิดเขาเรียนมาขนาดนั้นผมว่าไม่น่าจะมาเป็นนักแข่งแล้วน่าจะเป็นด็อกเตอร์ฮะ
ครับผม
เอาแล้วครับตรงนี้เดเทครับยังคงโฮไว้อยู่ครับไม่กล้าที่จะเล่นเสียงมากครับสองทีมนี้ครับ
ใช่แล้วนั่นเองครับผมไม่กล้าที่จะ
โอ้ โห
บุก
คนละชั้นครับอยู่ด้วยกันแต่คนละชั้นด้วย
กันนะ แน่นอนว่าต้องเกิดความสูญเสียฮะ ตรงนี้โดยเฉพาะนอนน้อยครับผมน่าจะเสียเปรียบพอสมควรนะ
เออ
เป็นทีมที่ก่อนจะเริ่มการแข่งขันในสัปดาห์นี้นี่ห่างกันอยู่แค่ห้าแต้มเท่านั้นนะนอนน้อยตามเดเทดอยู่
อืม อืมแค่ห้าแต้มเท่านั้นเองโอ้โหแค่นี้คือแบบแค่ห้าคิวอะคุณก็สามารถแซงได้แล้วนะ
เล็กน้อยเท่านั้นเอง
โอ้แล้วตรงนี้ก็ยังไม่ไปไหนครับเพราะว่า
ใช่ครับผม นี่ฮะก็ยังโฮกันอยู่เหมือนเดิมครับผม
ไปไม่ได้ครับ คูก้าไปไม่ได้ครับ
ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะโอ้โห
เออมันไปไม่ได้แกมันล็อกกันอยู่อ่ะ
นี่ถึงขั้นไปหารถมาเลยนะ
นานขนาดต้องหา
เออ
โอ้โห
รถแล้วอะ
โอ้มันไม่ได้จริงๆโอ้แล้วมี airdrop ครับ drop ลงมาตรงนั้นพอดีด้วยนะ
ต้องดูครับว่ารถคันนี้จะพลิกไฟนี้ไปเลยหรือเปล่าครับ
อ้าวยังไงฮะแต่เหมือนคูก้าเหลือครึ่งเดียวแล้วแล้วธนาธรนะผมเข้าชาร์จไปอย่างนี้บอกแล้วว่าพี่รอไม่ไหวไอ้น้องออกมาบวกกันเลยดีกว่าแล้วออกมาเรียบร้อยออสการ์น็อกไปฮะ
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วเหมือนอุ้ยเหมือนงัดแล้วนะเหมือนงัดนะครับเหมือนงัดนะครับ เฮ้ย ยังไงยังไงเอาแล้วล้มเองครับผมชาร์จเองล้มเองครับ
โอ้โหโดนเก็บไปเลยจากพี่เคนนั่นเองฮะตอนนี้โอ้ไม่ก้อยก็ตามไปฮะ
โอ้โหชาร์จเองล้มเองครับยังเอาแล้วล้มสองครับ ที เอ็น ทีเหลือสองคนครับแล้วล้มได้เหมือนกันครับผมนะนิวเยียร์โดนล้มครับ
เคนนะครับผมปลอดภัยสุดๆนะห่อศพคอยยิงคุ้มกันจากทางด้านบนนะตรงนี้
แล้วเอาเหลือคนเดียวสำหรับหอศพครับ
โอ้แล้วตรงนี้ครับธนาธรครับน็อกไปรัวๆแล้วครับเหมือนจะเป็นปิ่นโตเกมมิ่งที่ทำได้ดีกว่าครับเหลือคนสุดท้ายเท่านั้นคือห่อศพครับ
แล้วไปเลยครับแล้วยังไงเอา ฮะ
โอ้เอาเลยฮะตอนนี้ห่อศพนี่แหมเริ่มสถานการณ์ลำบากแล้วจะหลบหรือว่าจะยังไงพี่เคนไม่ปล่อยไว้อะตามเข้าไปอย่างนี้โอ้โหแต่ว่าโดนยิงสวนมาเหมือนกันต้องรีบวิ่งกลับเลยทันทีอะ
เอา คนสุดท้าย คนสุดท้าย โอ้ยโอ้ยเกือบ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 
และปืนที่ควักมาตรงนี้ครับผมอาจ
เอ็ม เจ็ดเก้า
โอ
จะพลิก้ไฟนี้ไปได้เลยครับ
เฮ้ย
ไม่แน่ว่าจะจบอันดับเก้าหรือเปล่าฮะธนาธรโดนลุมยิงอย่างนี้แน่นอนว่ารอดยากครับผมเอาไปล้อมมาสเกาะสเกาอะเข้าไปอย่างนี้ระเบิดก็มาปาเช็คไปก่อนนะ
ยังไง สวยๆขอสวยๆเอาไม่ใช่ครับ ขอสวยๆเอ็ม เจ็ดเก้า ขอ เอ็มเจ็ดเก้าสวยๆ ขอ เอ็มเจ็ดเก้าสวยๆสวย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  ตูมอู้เกือบละเรียบร้อยครับ
ไม่ออกมานะด้านซ้ายแล้วเรียบร้อยครับเก็บไปได้ฮะเป็นด้านของจอห์นจีทีขอศพไปฮะตรงนี้
ที เอ็น ทีจบอันดับที่สิบครับผมคุณผู้ชมครับ
เก็บไปหนึ่ง squad เต็มๆโดยไม่เสียใครครับปิ่นโตเกมมิ่งครับธนาธรจบอันดับสิบไปตอนนี้ปิ่นโตเกมมิ่งเริ่มที่จะลุ้นเข้าไป
เออ
top six มากยิ่งขึ้นในเกมนี้แล้วครับ
คือแบบยื้อกันนานจน
โอ้โห
airdrop ตกครับ
นะคือเขาดูใจกันมานานมากแล้วสองทีมนี้
airdrop มันตกปุ๊บมันมีมุมหลบแล้วไปชาร์จแต่โดนเองครับ
ความใจเย็นของปิ่นโตเกมมิ่งในการที่จะอยู่ในบ้านนั้นไม่ผลีผามอะไรครับทำให้เขาชนะไฟนี้ไปได้ครับ
โอ้โห
ใช่แล้วนั่นเองครับผมจะตัดมาทางด้านนี้
ปิ่นโตเกมมิ่งครับ
เอฟดับเบิลยู
มีโอกาส
กับเซเวียครับโอ้
โอ้แล้ว
แล้วนี่ครับเอฟ
โห
ดับเบิลยูโดนครับ
แม่นยำด้วยครับ
เอฟ ดับเบิลยู โดนครับผม
ทั้งมิสเตอร์พีทั้งทาโม่ครับผมล่วงไปทั้งคู่ตอนนี้
เฮ้ย เอา
เอาแล้ว
อืมเอาแล้วที่แม่นยำนี่ไม่ใช่เซเวียนะเดเทครับมายิงมาได้ครับ
อย่างนี้จะแซงกลับได้หรือเปล่าครับผมนะสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งครับ
สังงานนะนี่ฮะ เอาละยังไงครับผมทางด้านรีไวจะออกไปช้าเลยหรือเปล่าฮะ
เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเอฟดับเบิลยูแตกเนี่ยปิ่นโตเกมมิ่งมีโอกาสที่จะแซงได้เพราะแต้มห่างแค่สิบสองนะ
ด้านหน้าครับผมอยู่สองสามคนนะตรงนี้ต้องใช้เนินบังตัวเองไว้ก่อนนะ
เราได้มาถึงสี่คิวแล้วฮะตอนนี้แล้วล้มแน่นอนครับตาโมแล้วเรียบร้อยครับ
เดเทครับผมคอยยิงแจมเรื่อยๆทาโม่น็อกเรียบร้อยครับผมวิ่งมาไม่ทันหลบต้นไม้แล้วโดนเก็บไปในที่สุดนะ
เอาครับอย่างนี้ปิ่นโตเกมมิ่งได้เฮหรือเปล่าคุณผู้ชม
เอวีสปอร์ตครับตอนนี้เดินหน้าลุยแล้วครับหลังจากเห็นตีข้างหน้าครับ
ปิ่นโตเกมมิ่งนะครับสู้ๆครับผมเชียร์ต่อไปฮะแล้วเรียบร้อยอย่างนี้
เจออย่างนี้ครับพี่ขอช้านะขอยิงเคาะไปก่อนโอ้โห และเก็บไปฮะตรงนี้หมด
อย่างนี้แซงได้แน่นอนครับเหลือตั้งสี่คนครับ
เอฟ ดับเบิลยูจบอันดับที่เก้าไปฮะ
เอวีสปอร์ตครับตอนนี้มีสี่ kill ติดมาแล้วครับผม
โอ้โห
ยังคงรักษาฟอร์มของคำว่าแชมป์กลุ่มได้อยู่ครับสำหรับเอวีสปอร์ตครับ
เอาละครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วนั่นเองครับผมตรงนี้แปดทีมยี่สิบเอ็ดคนเท่านั้นนะแต่วงแค่นี้นี่ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยฮะ
ปิ่นโตห่างไม่เยอะนะแล้วปิ่นโตได้สี่คิวอ่ะ ถ้าอันดับดีๆนะติดหนึ่งในสามอ่ะหนึ่งในสามเนี่ย
แล้วตัดมาที่ทางด้านของเดเทกับนอนน้อยครับยังคงป้วนเปี้ยนกันอยู่ไม่ไปไหนสักทีครับ
แซงเลยครับ แซงแน่นอนสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งครับแล้วเหลือกันครบ
โอ้แล้ววินโคล่าครับผมตะกี้เหมือนโยนระเบิดทักทายมาทั้งคู่ฮะ
เหลือกันครบครับปิ่นโตน่ากลัวมากครับ
พาไปที่ด้านเซเวียแพทริกครับผมซุ่มอยู่ตรงนี้เดเทดพยายามจะยิงสวนเข้ามาแต่ว่ามันมีหินบังอยู่ครับผม
นะครับผม เซเวียนี่ก็สี่คิวแล้วนะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะ
ผมมาก่อนครับทางด้านของเซเวียแพทริกครับ
ขนาดไม่มีเดอะครูซครับ
ค่อยๆหาพื้นที่ในการที่จะยิงเคาะฝั่งตรงข้ามไปครับ
ใช่ฮะจะทำยังไงดีฮะเซเวียฮะเข้าไปนี่ก็โดนยิงทักทายแน่นอนฮะ
โอ้แล้วนี่ครับพี่มากของเราครับไปเปิดน็อกมาได้ก่อนแล้ว
แล้วนี่ครับนอนน้อย
โอ้โห กลายเป็นอันด้านของ คิว ซีแล้ว
เออเดเทดแกก็ยังแบบยัง
ของ
รักษาฟอร์มได้นะ
kill leader ไปเลยนะ
โอ้แล้ว timing ดีมากครับคิวคอนเฟิร์มไปยิงคนสุดท้ายของฝั่งนอนน้อยมาได้ครับผม
แกยังแบบต่อต่อคนอื่นได้ kill มาอยู่เหมือนกันนะ โอ้แล้ววงบีบสะพานเลยเหรอ
เอาละฮะ เริ่มเดือดขึ้นทุกทีครับผมกับวงที่เล็กลงเรื่อยๆฮะ
เออวงบีบสะพานอย่างนี้ปิ่นโตเข้าได้นะ
นี่ฮะ แปดทีมยี่สิบคนเท่านั้นนะ
ปิ่นโตเข้าได้แน่นอนครับ ฝั่งนู้นนะ
โอ้โหนอนน้อยอยู่ตรงนั้นนะ ไม่แน่ใจว่าเดเทคเขาเห็นหรือเปล่านะเซเวียก็อยู่อีกฟากหนึ่งนะตอนนี้เหมือนโดนล้อมเลยฮะ
โอ้แล้วที่เหลือเนี่ยน่าจะได้งัดกันอ่ะ เออวงเป็นใจเฉยเลย
ทางด้านเดเทคครับ
แล้วขออภัยครับนอนน้อยยังเหลืออีกหนึ่งคนครับตอนแรกนึกว่าไปแล้วครับ
เดอะครูซไม่ลงไม่ค่อยสนุกคนนี้ว่ะ แล้ว
โอ้
โอ้แล้วไปของจริงครับ
นี่ครับนอนน้อยจบอันดับแปดครับ
นี่แหละฮะของจริงแล้วจบอันดับที่แปดไปครับผมนอนน้อย
แล้วตรงหูวิซอมวิซอมล้มหนึ่งครับ
แล้วตัดภาพนั้นนี่ครับวิสตอมครับวิสตอมคิวซีฉากกันอยู่อะ
วิซอมคิวซีคิวซีเหลือบูเอาบูสองหนึ่งละเรียบร้อยครับ
แล้วล่วงกันไปฮะเหลือคนเดียวหรือเปล่าอะวิสตอมครับเหลือสองคนตรงนี้แล้ว ไงฮะโอ้โห
โอ้
ต้องทิ้งหรือเปล่าเพราะวงมาแล้วนะ
ตอนนี้เจ็ด kill ไปแล้วครับผมสามารถกำจัดคิวคอนเฟิร์มจบอันดับที่เจ็ดไปได้ครับ
แล้วดีลอง mg จบอันดับหกครับ นะครับผม
ไม่ธรรมดาแป๊บเดียวนี่คือหายไปแล้วกว่าสิบคนนะ
เซเวียครับเซเวียสามคนครับ แล้วนี่ครับผมนะทางด้านของปิโตยังเหลือกันครบครับ
โอ้แล้วนี่ครับปิโตเกมมิ่งครับอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะ
โอ้โหแล้ววงบีบอย่างนี้สวยมากครับสะพานเนี่ย
บวก kill เพิ่มขึ้นมาได้เยอะด้วยครับ
เดเทจบอันดับห้าครับผม
แล้วผมทางด้านเพชรนี่เหลืออยู่คนเดียวเท่านั้นนะตอนนี้เล่นเอาคะแนนอันดับสองจะ safe มากกว่าแต่ทางด้านของปิ่นโตพี่เคนเราฮะไม่ปล่อยไว้ฮะ
โอ้โหอย่างนี้คุณผู้ชมครับ ปิ่นโตทักแชมป์นะผมบอกเลยว่าอันดับหกไปไหนไม่ไกลครับ
นี่พยายามที่จะตอดพยายามจะเก็บให้ได้นะ
ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะ confirm แน่ๆแล้วสำหรับอันดับที่หกครับผมนะเพราะว่าเอ็ม
ปิโตเกมมิ่งตอนนี้ครับอยู่บนสะพานเลยครับแล้ววงมาจบตรงสะพานตรงนี้ด้วยครับ
ดับเบิลยูเดือตายไปแล้วครับ
โอ้เรียกว่าเป็นวงนี้ค่อนข้างจะแปลกพอสมควรเราไม่ค่อยเห็น
โอ้วงบีบสะพาน
กันสักเท่าไหร่นะในวงท้ายๆที่มาจบ
ถ้าเกิดว่าวงมันบีบด้านล่างอ่ะต้องปั๊ม
บนสะพาน
ใช่ครับ
ยาป่ะ
คือมันจะพีคมากคือตอนสุดท้ายมันเล่นได้ทั้งข้างบนสะพานและข้างล่าง
หรือยังไงอ่ะ เออ
เออ
สะพานไง
ต้องได้ปั๊มยาแข่งกันเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะวงนี้เจ๋งว่ะ
ใช่แล้วนี่ แต่ว่าอยู่บนสะพานแล้วโดดลงมานี่อาจจะมีน็อกได้ตรงนี้พี่เคนไม่ยอมจริงๆฮะ
เพราะว่าโดดสะพานมันแบบ
จะเก็บเพชรให้ได้ฮะ
ไม่ได้อยู่แล้วไง
นี่ฮะทางด้านของเพชรนี่ก็น่าจะรอดได้อีกไม่นานว่าอยู่ใกล้ขอบหมอกตรงนี้
แล้วจอห์นจีนายครับน็อกเซเวียรีวายได้ครับ
น่าจะยอมมอนหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านของไดโวเพย์ครับ
โอ้แล้วไดโวน่าจะไม่รอดครับ
ใช่ฮะ พี่เคนพยายามยิงกดไม่ให้ลงมาอยู่นะตอนนี้
โอ้แล้วโดน last shot ไปทางอ่าของวิสตอมอุดรครับแล้ว
เพชรพยายามปั๊มเลือดฮะโอ
โอ้แล้วไปหนึ่งค้
เรียบร้อยครับ
ย
นครับจากทางด้านของเซเบียครับ
เหลือแพทริก
ใช่ฮะแคสเปอร์ครับน็อกดาวน์ไปฮะแพทริกพยายามที่จะเข้าไปชุบเพื่อนนะแล้วมีระเบิดหยอดมาตรงนี้รีบหลบก่อนเร็วโอ้โหและหลบได้ฮะ
โอ้โหอย่างนี้แชมป์ อย่างนี้แชมป์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับทางด้านของ ปิ่นโตเกมมิ่งครับ
แล้ววิสตอมมาอย่างนี้แล้วปาดเก็บคนสุดท้ายของเซเบียสปอร์ตไปได้ครับ
เรื่องวงนะเซเวียจบอันดับสี่ครับ เหลือสองคน
โอ้โหยังคมมาตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าวงบีบด้านล่างอ่ะ
เหลือแค่ปิ่นโตเกมมิ่งกับวิสตอมเท่านั้นนะ
เฮ้ย
สองทีมสุดท้ายครับนี่แหละครับอย่างที่บอกครับมันเล่นได้ทั้งข้างบนและข้างล่าง
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันวงสุดท้ายครับแล้วยังไงจะลงไปยังไงอ่ะ
และตอนนี้ผมว่า แม่ถ้าทางด้านของปิ่นโตจะลงมาเนี่ยไม่น่ารอดแน่นอนถึงแม้ว่าจำนวนคนเขาจะมากกว่าก็ตามอะ
โอ้แล้วนี่ครับใช้ได้แค่ระเบิดครับมันลงไปไม่ได้ครับ
กระโดดลงมาแอนิเมชันจังหวะกระโดดด้วยเลือดที่เสียไปด้วยยังไงก็ไม่ได้เปรียบวิสตอมแน่นอนครับ
ใช่
เออ
ต่อให้จำนวนคนมันจะได้เปรียบก็เถอะครับ
โอ้อย่างนี้อาจจะพลิกได้นะ
ใช่ครับผมต่อให้มีสิบคนนี่ผมว่า
อย่างนี้อาจจะพลิกได้แล้ววงสุดท้ายกำลังจะบีบครับคุณผู้ชม
ผมก็ยังมองว่าวิสตอมได้เปรียบอยู่นะ
ใช่ครับตอนนี้ครับ
นี่ฮะ ยกเว้นครับผมยกเว้นว่าพี่เคนนี่จะใช้ปืนตะกี้นะยิงสวนลงมา
เฮ้ยเคนมี เอ็ม เจ็ดเก้าเคนมี เอ็มเจ็ดเก้า ผมเห็นแวบๆครับเมื่อกี้
ทีละคนได้นะ
และวงเริ่มบีบกันตรงนี้เหมือนจะเป็นใจให้วิสตอมด้วยครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าวงมันกระจุกแล้วเคนยิงเอ็ม เจ็ดเก้าไปอ่ะมีโอกาสครับ
เอาแล้ววิสตอมนี่ฮะพยายามที่จะใช้ทางด้านของสะพานบังตัวเองเอาไว้ฮะ
แล้วนี่ครับเคนรอดูผมรอดูเคนช็อตนี้ครับ
ปิ่นโตครับจะยังไงนี่ต้องถูกบังคับลงนะตอนนี้ฮะ
แต่ ต้องรอดูจริงๆครับผม confirm ไม่ได้ แล้วควงเอ็มเจ็ดเก้า
โอ้ยยัง
มาแล้วเคนเคน
แข่งคะแนนคิวหรือเปล่าฮะ
บีบมาเรื่อยๆอย่างนี้จังหวะไคลแม็ก
เคน
ยังไง
เอ็มเจ็ดเก้า
จับตาดูดีๆครับ
ยังไงฮะปิ่นโตจะยิงเก็บข้างล่างได้ก่อนหรือเปล่าฮะหรือว่าจะไม่ยิงครับผมจะรอไอวอลหรือเปล่านี่เหมือนว่าไอวอลโดน
เอ็มเจ็ดเก้า เอ็มเจ็ดเก้า ไม่ยิงเหรอเอาเราอย่างนี้ยังไง แล้วมาเรียบร้อย
เก้าทำได้ครับ
ครับผม
โอ้โห
ไปจอดสุ ไอ้อะพี่แขกแล้วผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้าอัดเข้าไป
สุดยอด
คู่เลยฮะ
โอ้โหจังหวะความใจเย็นนะตรงนี้ของปิ่นโตเกมมิ่งครับ
โอ้โหรอช็อตนี้อยู่นานมาก สุดท้ายยิงจริงครับผมสำหรับเอ็มเจ็ดสิบเก้าครับ
เขาไม่ยอมลงมาเพื่อที่จะใช้ปืนนั้นที่ผมบอกคุณอ่ะ
คือ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้าโคตร
ปืนนั้นเลย
ใช่ปืนนั้นเราไม่สามารถพูดจริงๆว่าเขา
สวยครับ
เออ
มีอยู่ในมือ
ใช่ผมเลยบอกว่าปืนนั้นนั่นแหละ
คือจังหวะเดียวเท่านั้นที่จะทำได้ในเกมนี้ครับ
โอ้โห
คือวิถี projectile อ่ะที่มันย้อยๆลงมาตรงนั้นน่ะ
ใช่ แล้วคือนัดเดียวเนี่ยคือมันคิวคู่เลยฮะโอ้โหแล้วด้วยมุมที่
โอ้โห
โอ้โหไอคิว
มัน บังคับให้นะวิสตอมเนี่ยต้องปาดตรงกลางอะ
สองร้อยครับช็อตนี้ครับ สองแชมป์ไปแล้วสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งครับ
เอาแล้วครับต้องยอมจ่ายจริงๆครับเกมนี้ครับสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งครับ
อย่างนี้การันตีอันดับหกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งตอนนี้ครับคือวงมันบีบด้วยความที่ด้านล่างคือได้เปรียบเพราะวิ่งไปตรงไหนก็ได้ครับข้างบนติดสะพาน
เกมนี้สุดมันเลยฮะนี่ยังไม่ใช่เกมสุดท้ายนะ
โอ้โห ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับ peak ใน peak ใน peak วงว่า peak แล้วจังหวะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า peak กว่าครับตอนแรกผมว่าแชมป์แล้วนะเพราะว่ามันแบบมันไม่มีมุมยิงมันไม่มีอะไรอะ position เสียเปรียบแต่ทำได้ครับผมนะสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งครับผมเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากกรอนี่ครับแล้วก็อยู่กับพี่จัสมินนะ
เห็นแบบนี้ไม่ต้องแนะนำแล้วค่ะเพราะว่านี่คือจัสมินนี่
เย
สวัสดีค่ะ
้
รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เออ นอกจากจะแบบว่าเป็นผู้เล่นในซีซั่นนี้แล้ว ก็ยังเคยเป็น master ของน้องๆมาก่อนด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า น้องเขาเคยพูดกับยูกิไว้ว่า มันไม่ใช่แค่ master พี่ มันไม่ได้จบแค่ตรงนั้น แต่มันมาจนถึงตอนนี้ด้วย มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นความผูกพันกันแบบไหนคะ ระหว่างเอ่อตัวจัสมินเองกับ ตรงนี้
อ่า เอาจริง ๆ คือกับตัวน้อง ๆ เองอะ คือหลังจากที่เราจบจากรายการ King of Gamer มา ใช่ไหม เราก็ยังทำทีมกันต่อ แล้วก็ยังมาฝึกฝน ยังมาซ้อม คือจ๊ะอะ จ๊ะจะทำห้องซ้อมให้น้องตลอด เออ แล้วก็คือเราก็จะเห็นพัฒนาการ เห็นความผิดพลาดของน้องตลอด ซึ่งอันเนี้ยเราพยายามที่จะทำให้น้องเก่งขึ้นในหลาย ๆ ในหลาย ๆ เกมในการแก้ปัญหาด้วย
อ่า ก็คือไม่ใช่ว่าแบบชี้นำอย่างเดียว ก็คือเหมือนกับสอนให้ตกปลาแหละ ไม่ใช่ว่าเอาปลาให้กินอย่างเดียว
ใช่ๆ ใช่ค่ะ
ก็คือสอนให้น้องรู้จักที่จะแบบแก้ด้วยตัวเองด้วย
ใช่
ทำไมคุณถึงผูกพันกับเขาขนาดนั้นล่ะ
อ่า ไม่รู้สิ คือจ๊ะ
อีโวตอยู่อันดับห้าครับอันดับห้า
ด้วยความที่ว่าเรา พอเวลาจ๊ะทำอะไรอะ จ๊ะจะทำ
เกมแรกเกมสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายละ
ถ้าทำคือทำให้สุด
อืม
อืม แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราคุยกันเยอะ แล้วก็สนิทกัน คือเราคุยกันได้ทุกเรื่อง
อืมมันเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วณตอนนี้
ด้วย ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นหนึ่งความผูกพันที่เราเห็นใน Free Fire ของเราเนาะ
ใช่
แล้วทำไมอยู่ดีๆตัดสินใจอะไรยังไงซีซั่นนี้ถึงได้แบบว่าอะ
พี่จัดใช่ครับพี่จัดมิน
ไม่ได้อยู่แค่เบื้องหลังแล้วล่ะ ฉันลงมาเล่นด้วยเลยดีกว่า
คือเอาจริง ๆ อะ ตัวจ๊ะเองจะลงเป็นสำรอง ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องไม่พร้อม จ๊ะจะต้องพร้อมที่จะเล่นตลอดเวลา
อา
งั้นตัวจ๊ะเองอะ จ๊ะก็ต้องฝึกด้วย
อืม
อืม
ยากไหม กับการลงไปฝึกกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเก่าเลยคือเขาเหมือนเขาเป็นทีมกันอยู่แล้วแหละเขาก็จะมีรูปแบบอะไรของเขาอยู่แล้วแต่คือเราแบบเหมือนกับก็คือต้องเหมือนเป็น
ใช่ค่ะ
member ใหม่อีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ายากไหม จัดว่าไม่ยาก เพราะว่าตัวจัดเองจัดเห็นว่าน้องเล่นยังไง
อ่า
อาจัดอะด้วยความที่ว่าสไตล์การเล่นจัดจะเป็น support
ค่ะ
จัดก็เลยจะค่อนข้างเล่นตาม
อ
อ่าเล่น
ซี
า
ตามได้
จี จีอ่าเข้ารอบไปแล้วครับเข้ารอบไปแล้ว
ก็คือปรับไปตามกระแสของน้องอยู่แล้วมัน่ก็เลยง่าย
ใช
วันนี้สร้างห้องไม่ได้สร้างครับวันนี้ไม่ได้สร้าง
กว่าถ้าเกิดเราจะไปเป็น Attack อันนี้
ใช่
รูปเกมกับการเดินเกมอาจจะแบบ
เดี๋ยวพาพี่โมไป
จังหวะไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้
กินยงกินยาด้วย
ใช่ค่ะ
มีอะไรแนะนำน้องๆไหมคะสำหรับที่แบบว่าดูอยู่ทางบ้านแล้วรู้สึกว่าโอ้โฮพี่จัดเป็นทั้งสตรีมเมอร์ดังระดับแบบโอ้โฮประเทศนะ
น้องน้อยเข้ารอบไหมพี่น่าจะไม่ครับน่าจะไม่น่าจะไม่
Free Fire นี่ผู้หญิงนี่อันดับหนึ่งแล้วแหละอาแล้วก็ยังเป็น master เป็นโคชเป็นผู้จัดการคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆมีอะไรแนะนำไหมคะสำหรับคนที่กำลังมองคุณเป็น
อ่า
idol ของเขา
ก็ถ้าสำหรับใครที่ตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ย จัดอยากให้ทำให้สุด เราลองพยายามแล้วก็ทำ ทำให้สุดอะ ตั้งใจทำมันจริงๆ ท้อได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราท้อ หยุดพักแป๊บนึง แล้วเราก็ก้าวต่อ
กลับไปเล่นมุกกับพี่ไม่เล่นดีกว่าจบแบบนี้นะคะและนี่คือจัสมินนี่ของเรานั่นเอ
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
ง
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับ
จ้ะ